สวัสดีครับมาพบกับรายการ Reaction EP 28 เติดนะครับผม รายการ Reaction เป็นรายการที่เอาคลิปสั้นๆทั่วโลกทั่วโซเชียลทั่วทุกอย่างทั่วทุกอย่างทุกตอนทุกตอนทุกทบทุกกลม มานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง React กับฉันนะครับใครมีรายการหรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็แท็กเป็นลิงก์มาไม่เอาพวกโทรจันไม่เอาพวกสปายแวร์เฟิร์มแวร์เอาทุกอย่างไม่เอานะเว็บการพนมพนันไม่เอานะมึงแล้วก็อย่าลืมครับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับคอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะนำติชมคอมเมนต์กันมาได้ยินดีต้อนรับและรับฟังเสมอนะครับแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเรานะครับ ฝากแชร์คลิปนี้ไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชร์ที่คุณชอบจะเป็นการทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้และเป็นการสนับสนุนช่องไปในตัวด้วยนะครับ เอฟเฟกต์มันดังเนี่ยวะ มันต้องดังกว่าอยู่แล้วปะเพราะมันอยู่ข้างในเครื่อง ปะเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับขอพูดอีกนิดนึงแล้วกันไม่รู้จะพูดอะไรละไปดีกว่า ไป มาครับคลิปนี้หัวข้อน่าจะขึ้นไว้อยู่แล้วน่าจะเป็นการที่แบบเซอร์ไพรส์แฟนผ่าน Delivery แต่ไม่น่าจะใช่นะมั้ง ไปดูกันดีกว่านะครับว่าคลิปนี้เฮ้ยมีอะไรน่าสนใจหรือเป็นกิมมิคอะไรบ้างครับไป สั่งแกร็บมาจูบแทนเอ้ย อะไรวะ
ผัวพี่ฝากมาให้อะครับ
ผมฝากมาให้ครับ
เซ็นรับด้วยนะครับ
เฮ้ยเสร็จแล้ว
何？
เสร็จแล้วอ่ะ ไอ้
ฝากส่งคืนด้วยนะ
อ่ะ
ผมเลิกงานแล้วครับผม ถ้าพี่จะเรียกใช้บริการก็พรุ่งนี้เช้า8 โมงนะครับ
เอ้าได้กำไรนี่หว่า เอ้า เอาตรงไหมอันนี้แค่ฝากจูบนะครับแค่ฝากจุ๊บ <laughs> งงอันนั้นนี่ มีฝากอย่างอื่นไหมฮะ <laughs> คงไม่ต้องพูดถึงนะหมายถึงอะไร <laughs> กูนี่คิดไปไกลแล้วถ้ากูฝากอื่นนี่คงจะมันน่าดูนะ หมายถึงฝากของแบบเซอร์ไพรส์วันวาเลนไทน์ช่วงเพิ่งผ่านไปนี่เอง คิดอกุศลนะพวกเรานะฮัลโหล <laughs> มาครับคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับการร้องเพลงอะไรหรือเปล่าครับเพราะว่าข้างๆเป็นเหมือนกับวง cover นะครับแล้วก็ผู้ชายคนนี้กำลังจะร้องเพลงครับเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรยังไงครับไปดูกันดีกว่านะครับไป <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ไอ้เหี้ย เขาคุยกับนกรู้เรื่องปะคะเนี่ย เหมือนนกเลยเวน เสียงแม่งแหลมมาก นี่คือเสียง แตร เถียงซะด้วย <laughs> ไม่รู้จะใช้คำไหนดีวะมึง ไปหาหมอเส้นเสียงหน่อยไหม ดูใช้เสียงสูงมากเลยอะ อันนี้คอก็อาจจะอักเสบแล้วก็ได้ตอนนี้นะฮะ โอ้ยวานมึงอะไปคุยกับนกแก้วบ้านกูหน่อย นกขุนทองด้วยก็ดีนะ สุดยอดไปเลย เอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการที่ไปตีกอล์ฟอย่างแน่นอนครับจะเป็นอะไรไงและลงเอยไงครับไปดูกันดีกว่านะครับไป เบรกซะแบบพี่เอาซะแบบ ฟ้าบโอ้โหเบรกไม่ได้ดูแล้วแคดดี้ โอ้โหเอาซะกระจกกระจุยกระจายเลย คือเบรกดีจัดหนึบจัดแต่ไม่ได้มองเลยว่ากูจะหัวขมำยังไง ไม่เอานะครับแบบนี้ <laughs> น้ำเนิ้มหกกระจงกระจาย ใบขี่มีป่ะเนี่ย แม่งเอ้ย มาครับคลิปถัดมาเป็นคลิปเกี่ยวกับเหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งกำลังนั่งพนมมือแล้วก็นั่งอยู่หน้าพระครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับการสวดหรือว่าการทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับพิธีแน่นอนครับพุทธศาสนาเด้อ ไปดูกันดีกว่านะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรและมีความหมายอะไรยังไงครับ ไปดูกัน ฮะ ขึ้นนำทีตกใจทั้งอำเภอ กูว่าเผลอดังไปถึงหน้าวัดด้วยเนี่ย จะเน้นทำไมปลา วงล็อกปะครับเนี่ย ถือว่าโอเคอยู่นะ ถือว่าแบบมีความหนักแน่นในเสียงมีการลงท้ายคำที่ดีว่าเป็นนักร้องปะ เพื่อจะดีกว่านี้ มาเอ้ย ไอ้สัตว์ขออีกทีได้ไหม มีเอื้อนนะมีใช้ลูกคอแบบ R&B ไอ้เหี้ยมีล็อกขึ้นมา <laughs> R&B บวกล็อกไปแล้วนะฮะ มีป๊อปไหม มินี่รีบจบไปนะเนี่ย <laughs> จบแบบห้วนมากอะ เอาเราแบบเฮ้ยทนเสียงหัวเราะตัวเองหรือรอบข้างไม่ไหวหรือว่าเฮ้ยรู้สึกว่ามันเจ็บคอหรือเปล่า ไปคุยกับพี่ตะกี้มาที่ร้องเพลง เขาน่าทำวงด้วยกันนะเนี่ย ไอ้นั่นทำดนตรีไอ้นี่ทำเป็นเสียงร้อง อาจจะเป็นป๊อปร็อกอะไรใหม่ๆ เอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งครับที่กำลังดีดกีตาร์ครับเฮ้ยทำไมช่วงนี้เหมือนจะมีคลิปเกี่ยวกับดนตรีมาเยอะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับไปดูกันดีกว่านะครับว่าเฮ้ยดนตรีเยียวยาหัวใจหรือมันจะเป็นเฟลเหมือน2คลิปตะกี้เบื้องหน้าไปดูกันครับ ครูชอบ <laughs> ในความหัวเราะแบบสิ้นหวังอะ <laughs> ดูดิ คือครับ นี่จบแล้วครับฟ้าบวางกีตาร์ <laughs> ช็อตเนี้ยหลังจากนี้คือแม่งเลียวรุน ดังตุ้มแล้วก็มีเสียงหัวเราะลอยมา มึงตามเพื่อนมึงก่อนไหม ก่อนมึงจะตั้งกล้องหรือมึงจะแบบเฮ้ยหัวเราะมึงตามเพื่อนมึงก่อน มึงตกไปยังไง ไอ้เหี้ยหัวเราะได้สลดมาก มึงเพื่อนกันจริงปะเนี่ยมึงรักกันอยู่ใช่ไหมกูคิดว่ามึงกำลังวางยาเพื่อนมึงเนี่ย มาครับคลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับคนคนหนึ่งกำลังถือชามมานะครับชามได้ใช่ไหมแล้วก็ข้างหน้าจะเป็นตู้เหมือนจะกดอิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่าครับคล้ายๆตู้ที่กดน้ำกดอะไรเงี้ยกดมาน่าจะเป็นข้าวนะครับถ้าผมเดานะ ไปดูกันดีกว่านะครับว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นแล้วมีอะไรที่น่าสนใจในคลิปนี้กันบ้างไป ฟ้าบ กด อ๋อกดมาฟ้าบอ้าวข้าวหล่นมาฮะเปิดมาดิยังไง <laughs> เขินดิ ลืมช้อนลืมตะเกียบอ๋อ อันนี้ก็ปั้นอยู่ ไม่ได้มองเขาเปิดมาดูอะไร ส่วนไอ้เจ้าของไอ้คนที่มานี้ก็รู้สึกไม่ตื่นเต้นอะไรทั้งที่ไอ้เหี้ยคนนี้ ไอ้เหี้ยตลก <laughs> แล้วมีการเหล่มาข้างหนึ่งด้วย แล้วมือกำลังปั้นอยู่ด้วย ระบบแมนนวล <laughs> ไม่ใช่ออโต้ครับแมนนวล ปั้นสดๆเลยเนี่ยมือใส่ถุงมือด้วยสุดยอด เอาละฮะคลิปนี้เป็นคลิปกล้องวงจรปิดนะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นในคลิปนี้หลังจากนี้ครับไปดูกันดีกว่านะครับผมว่าต้องมีอะไรที่สนุกสนานแน่นอนครับไป อ๋อเปิดออกมาแล้วเดินร้องเพลงมาชิล เดินมาชิลฟ้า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  ฟ้าฟ้าฟ้ายังไงต่อเฮ้ยยังไงนะยังไงนะ <laughs> มาดูอีกทีนะครับเสียงแห่งความสิ้นหวังนะฮะ ขออีกทีขอก้อยทีฮะ ร้องเพลงมาหือ <laughs> เขายังปลอดภัยใช่ไหมฮะ <laughs> ไอ้ที่แต่แม่งมืดแล้วกูเป็นกูก็ไม่ลง แม่งเอ้ย ไปนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับ EP นี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์กันมาได้ยินดีรับฟังและจะแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็อย่าลืมครับแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกคุณและพวกเรานะครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะเป็นการเหมือนช่วยสนับสนุนช่องและทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราด้วยนะครับผม ไงวันนี้อาจจะสั้นไปนิดนึง แต่สั้นจะบอกตรงเลยว่ามันก็บอกว่าฉันอะรักเธอ ไอ้เหี้ยโคตรบักเสี่ยวเลย <laughs> ไปเจอกันใหม่ EP หน้านะครับพรุ่งนี้มีคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของ สั้นๆไอ้เหี้ยกูคิดนานเดี๋ยวขออภัยมันมีเยอะ <laughs> สั้นๆคือเป็นเอามีมสั้นๆเรื่องเก่าๆมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่งแบบเฮ้ยสั้นๆแบบนี้มันมีอยู่ด้วยเหรอรอดูพรุ่งนี้ ไป